คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจริงๆก็เตือนพ่อแล้วนะครับยืนยันบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแผนนะครับขอบินกลับไทย ไทม์ไลน์เดิมก็คือกรกฎาคมนี้แน่นอน ส่วนเรื่องของคุณหญิงเนี่ยการออกมาบอกในครั้งก่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นแค่การเป็นห่วงมากกว่า เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของคุณอุ๊งอิ๊งกันก่อนนะครับยังได้โพสต์ Facebook อธิบายเกี่ยวกับแผนการเดินทางกลับบ้านของคุณพ่อนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจริงๆก็เตือนพ่อแล้วนะครับ ว่าครอบครัวมองอย่างไรว่าการกลับบ้านเนี่ยมันมีความเสี่ยงตรงไหนแต่ว่ายืนยันนะครับยืนยันไปในคนละด้านเลยกับคุณแม่ยืนยันไปคนละด้านเลยกับคุณหญิงพจมาน บอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแผนนะครับขอบินกลับไทย ไทม์ไลน์เดิมก็คือกรกฎาคมนี้แน่นอน นะครับส่วนเรื่องของคุณหญิงเนี่ย การออกมาบอกในครั้งก่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นแค่การเป็นห่วงมากกว่าไม่ได้เป็นการไปบังคับอะไรนะครับโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดเอาไว้ตั้งแต่14มิถุนายนนะครับที่พรรคเพื่อไทย นะครับบอกว่า กระแสข่าวเกี่ยวกับ ครอบครัวชินวัตรที่เบรกคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี ว่าอย่าเพิ่งกลับประเทศไทยเลยเพราะว่ากลัวจะถูกหลอกนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยบอกว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่มีมิติทางการเมืองอะไรเลยนะครับ มีแต่มิติทางครอบครัว หากจะซีเรียสขนาดนั้นเราคงไม่นัดทานข้าวกันนอกบ้านหรอกครับ คิดว่าแค่ความห่วงใยของคนเป็นแม่สำหรับตัวคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะครับที่เป็นเสาหลักครอบครัว จริงๆห่างกับคุณทักษิณมาแล้ว17ปีแต่ยังมีความห่วงใยกันทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องส่วนตัวเวลาท่านพูดอะไรเนี่ยก็พูดในฐานะแม่ของลูกสาวคนเล็กไม่ได้พูดในฐานะแม่ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ย้ำว่าไม่มีมิติทางการเมืองด้านอื่นๆจริงๆนะครับเมื่อถามว่าในสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ยังอยากให้คุณทักษิณกลับมาหรือไม่ นางสาวแพทองธารเนี่ยบอกว่าอยากให้กลับแน่นอนแล้วครับก็อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะให้คุณพ่อเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะกลับมาตอนไหนอยากกลับมาอย่างไรเพราะท่านเองก็ออกไปนานมากแล้วก็คงจะมีความตั้งใจที่อยากจะกลับมาแหละครับ ท่านอยากกลับมาเพื่อเลี้ยงหลานยิ่งตอนนี้หลานมี7คนนะก็ยิ่งอยากกลับแต่ว่าตรงนี้ก็ให้ท่านตัดสินใจเองดีกว่าถามต่อไปว่าทางครอบครัวได้เบรกอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาหรือไม่นางสาวแพทองธารเนี่ยบอกว่าเราไม่มีเบรกครับแค่พูดในความห่วงใยดูข้อมูลให้ครบตัดสินใจให้ดีซึ่งเป็นข้อความที่เราพูดคุยกันเสมอไม่ได้พูดว่าอยากกลับมา นะครับตอนนี้กลับมาไม่ได้ คิดว่าจะไม่แฟร์กับคุณพ่อด้วยท่านบอกว่าออกไป17ปีแล้วจะกลับตอนไหนก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องตัดสินใจเองดีกว่าครับ ชีวิตเป็นของตัวท่านเอง ของคุณพ่อเองก็รับฟังและก็ฟังและกันและกันอยู่แล้วแต่สุดท้ายการตัดสินใจมันเป็นเฉพาะคนนะครับของใครของมันเป็นเรื่องของคนนั้น ถามย้ำว่าคุณทักษิณยืนยันว่าจะกลับมาเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมใช่ไหม นางสาวแพทองธารก็ตอบว่าล่าสุดเนี่ยได้คุยกันนะครับยังยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นคือเดือนกรกฎาคม เมื่อพวกตนถามว่าได้ดูสถานการณ์ทางการเมืองหรือไม่ท่านตอบว่าดูอยู่แล้วท่านไม่อยากกลับมาแล้วเกิดความวุ่นวายแน่นอนคุณพ่อมีความสำคัญทางการเมืองและหากจะกลับมาก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมหากจะเปลี่ยนแผนกลับหรือไม่เปลี่ยนก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วย ถามต่อว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเลื่อนนางสาวแพทองธาร ตอบว่าไม่เลื่อนฮะไม่เลื่อนแน่นอนตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ที่พูดเนี่ยหมายความว่าเราต้องดูใกล้ๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นหมายความว่ามันต้องดูสถานการณ์อย่างที่บอกไปในท่อนแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้อิงคิดแทนนะคุณพ่อไม่ได้พูดกับอิงเรื่องวันที่เขาบอกจะกลับนะอิงประกาศเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเลื่อน เมื่อถามว่ากระแสข่าวการพูดคุยของครอบครัวชินวัตรที่มีประเด็นที่ไม่อยากให้คุณทักษิณกลับมาเพราะว่ากลัวจะถูกหลอกนั้นหมายถึงอะไร นางสาวแพทองธารตอบว่าขยายความได้แน่นอนเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับเรื่องถูกหลอกนั้นคำว่าถูกหลอกก็คืออะไรตลอดเวลาที่คุณพ่อไม่อยู่ประเทศไทยมา17ปีแน่นอนว่ามีข้อมูลข่าวสารที่ท่านได้รับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นถูกบ้างผิดบ้างเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่คิดว่าใครจะมาหลอกเราหรืออะไรเป็นพิเศษเป็นสิ่งที่ครอบครัวคุยกันว่าอยากจะให้ดูข้อมูลให้ดีให้คิดให้ดีจะทำอย่างไรเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเป็นใยอะไรครับก็เลยเตือนสติซึ่งกันและกันนะครับไม่ได้คิดว่าจะโดนหลอกแต่ว่าคิดว่าข้อมูลข่าวสารมันมีเยอะบางทีเนี่ยมีคนก็ไปส่งข่าวให้ติดตามข่าวเองบ้างมันก็เลยทำให้ มีการตัดสินใจที่คลาดเคลื่อนไปมาหลายรอบนะครับ ไม่ได้คือปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้โดนหลอกนะครับปฏิเสธว่าไม่ได้โดนหลอกแต่ข้อมูลมันเยอะแล้วก็ไม่ได้ค้านว่าอย่ากลับแค่พูดว่าดูให้ดีนะมีความห่วงใยนะครับ <coughs> สรุปว่ากรกฎาคมนี้ในวันนี้เองยังไม่เลื่อนนะครับแม้ว่าคุณหญิงพจมานจะบอกมาแล้วว่ากลัว ว่าโดนหลอกอีกนะครับกลัวว่าไอ้ที่เจรจาไว้ไอ้ที่ดีลกันไว้ต่างๆเนี่ยมันจะไม่สำเร็จแล้วกลับมามันก็ต้องเข้าคุกก่อนเข้าคุกก่อนเนี่ยก็หมายความว่าการเดินเกมทางการเมืองการพูดคุยเจรจามันก็ยังยากนะครับแล้วบางคนก็ บอกเอาไว้ว่าถ้าติดคุกแล้วเจรจาไม่ได้คุยไม่ได้เดินเกมอะไรไม่ได้เนี่ยพรรคก็แตก พรรคแตกก็กลายเป็นว่าติดคุกฟรีนะครับทีนี้นะมันไม่ได้ฟรีหรอกจริงๆก็ชดใช้เวรกรรมที่ทำเอาไว้นั่นแหละครับเรื่องคดีต่างๆเพียงแต่ว่า ไอ้ที่คุยกันไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะดีลกันอย่างไรมันจะพังพินาศไม่เป็นท่านะสิครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580